สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEE SAW SEEN นะคะ วันนี้ก็เราจะมากับหัวข้อเรื่องระหว่างฉันกับเธอเป็นพลังงาน collective เหมือนมันเป็นเหมือนการดักจับพลังงานนะว่าเออเป็นการคล้ายๆกับการสุ่มนะคะ อือฮึ เอ่อ ถ้าหากว่าคุณเปิดเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าบังเอิญเจอคลิปนี้โดยบังเอิญเนี่ยบางทีเหตุการณ์เหล่านี้หรือคำแนะนำสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนี่ยอาจจะสามารถ นำกลับไปปรับใช้หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองมาฟังลองมารับพลังงานบวกๆกันเนาะ ไม่รู้ว่าพลังงานจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูแต่ก่อนเปิดดูเราต้องขอบอกก่อนนะว่านี่เป็นดวงรวมๆเท่านั้นไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โอเค อีกอย่างเราดูไพ่แบบกลับหัวกลับหางด้วย เพราะว่าเขาจะให้พลังงานที่ สลับสับเปลี่ยน บทบาท <laughs> แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอ่านไพ่ได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกัน เรื่องระหว่างฉันกับเธอค่ะ ขอดูพลังงาน <laughs> ในวันนี้ เรื่องระหว่างเราสองคนจะเป็นอย่างไรนะคะ สองเหรียญ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังมีการประคับประคองกันไปอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ ยังไม่ไป ยังไม่หายไปไหนนะคะ ยังอยู่นะ <laughs> อ่ะ คิงไม้ อัศวินเหรียญ เด็กเหรียญ ว้าว โอ้ พลังงานวันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ หกไม้ หนึ่งเหรียญ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมอะ Justice สองดาบ อือหือ Death นะคะ หนึ่งไม้ หนึ่งเหรียญคืออะไร The Star The Magician เอา The Magician มาทำไมคะ อ่า <laughs> เก้าถ้วยแล้วไงต่อ Hermit เอ่อ Death คืออะไร Queen ดาบ หกดาบ หนึ่งดาบ Queen ดาบ หกดาบ หนึ่งดาบ หนึ่งไม้ล่ะ สี่เหรียญ ขออภัยนะช้านิดนึงนะคะ สามถ้วย The Sun สี่เหรียญ สามถ้วย The Sun ใต้สำรับเป็นห้าเหรียญ โอเค จริงๆแล้วมันก็สวยงามนั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าพลังงานในวันนี้บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับคนคุยคุณไม่ชัดเจนโดยเฉพาะเลย เพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ on on off off มามาหายหายก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะลักษณะเนี้ยก่อนหน้านี้อาจจะเป็น ตัวคุณอ่ะ คงจะไม่ได้คุยกันมา หรือว่าอาจจะคุยกันน้อยมากๆเลยอะสถานการณ์ก่อนหน้านี้ แต่ แต่ณตอนนี้เวลานี้หรือว่าในอนาคตต่อไปข้างหน้านะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะยังมีกันและกันต่อไปเรื่อยๆ ในลักษณะที่มีการประเมินข้อดีข้อเสียของกันและกันเรื่อยๆนะคะ คือเขาเนี่ยก็ยังมี passion ให้กับคุณ แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็มีความอยากที่จะ take action มากๆเลย ยังไงยังไงเขาก็ยังรู้สึกว่าตัวเราเนี่ย ตัวคุณเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขา และเขาก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ หรือว่าอยากที่จะทำให้ความรักในครั้งเนี้ยมันเป็นจริงให้ได้นะคะ แต่เราคิดว่ามันด้วยปัญหาที่มันอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ ไม่แน่ใจว่าคนสองคนมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคมีความแตกต่างอะไรบางอย่างหรือเปล่า ที่มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากสักหน่อย ที่จะทำให้มันกลายเป็นจริง หรือว่าจะทำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เราคิดว่าปัญหาหลักๆอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยยังรักอิสระอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะอยู่ในกฎอยู่ในกรอบเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะ อืม ถ้าหากว่าไม่รักอิสระนะคะ แวบขึ้นมาเมื่อกี้ที่อืมไปอะ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รักอิสระ นะคะ แสดงว่าคนคนนี้จริงๆแล้วอ่ะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะถามทุกครั้งว่าเออ รักเขาไหมอะตัวเองคิดถึงเขาไหม เขาอาจจะไม่เคยพูดเรื่องของความรู้สึกหรือว่า เรื่องของความคิดที่เขามีต่อคุณเลยซะด้วยซ้ำ ทั้งๆที่การแสดงออกของเขาเนี่ย มันก็แจ่มแจ้งอยู่แล้วว่า เออ เขาก็มีใจให้กับเรานั่นแหละ แต่เป็นคนที่แบบว่าใส่หน้ากากทำมีมาดทำเก๊กอ่ะ เออ ทำว่าเราไม่รู้สึกอะไร แต่ ทั้งๆที่ในใจอ่ะ เขาก็ มีความรู้สึกที่มากอยู่พอสมควร แล้วก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นจริง อยากที่จะคอมมิตกับคุณเหมือนกันนะคะ เขาอยู่ในพลังงานของการตัดสินใจเนาะ อืม และการตัดสินใจเนี่ยมันยังมีบางอย่างที่มันเหมือนกับเขาได้ตัดสินใจ แล้วก็เขาได้ วิเคราะห์แล้วว่าสิ่งที่เขาควรจะทำเนี่ย หรือตัวคุณควรจะทำ อันนี้พลังงานสลับกันได้ เพราะมันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ เอาเป็นว่าเขาควรจะทำก็แล้วกัน คือการที่ปรับเปลี่ยนนิสัย ปากไม่ตรงกับใจของตัวเอง <laughs> นะ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ มันมีอาการที่แบบว่า เออ ปากไม่ตรงกับใจ และนี่คือนิสัยที่ อีกฝ่าย <laughs> คนที่เป็นอย่างเงี้ย คนที่มีอาการอย่างเงี้ย ต้องเลิก ทำนิสัยเดิมๆ อย่างนั้นสักที ควรที่จะแบบว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้น นะคะ อืม มันเหมือนกับว่าเป็นเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าการที่ปากไม่ตรงกับใจเนี่ยมันค่อนข้างจะส่งผลให้กับความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะคะ เหมือนกับก่อนหน้านี้อาจจะพยายามแล้วพยายามปล่อยพยายามเลิกพยายามบอกว่าเออเราไม่ได้รักเราไม่ได้คิดถึงปฏิเสธทั้งหัวใจตัวเองทั้งความรู้สึกตัวเองทั้งปฏิเสธคุณไปในตัวแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็กลายเป็นว่าการปฏิเสธนั้นอ่ะ มันกลายเป็นว่ามันมาทำร้ายใจเขาเองด้วยอ่ะเพราะว่า สุดท้ายแล้วเขาก็รักคุณนั่นแหละ นะอืมและณตอนนี้เวลาเนี้ยเรื่องของความขาดแคลนหรือว่าปัญหาที่มันอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มที่จะคลี่คลายเมื่อเขาคนนี้พยายามปรับตัวปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นคนที่ปากตรงกับใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ว้าวก็ดีมากๆเลยอ่ะกับพลังงานในวันนี้ <laughs> สวยงามอืม ดีต่อใจดูดวงเช้าๆดูไพ่เช้าๆอย่างนี้เจอพลังงานอย่างนี้อืม ชื่นใจนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไง จริงๆมันก็บอกมาแล้วเนาะ พลังงานนะแต่ว่าเราจะมาเจาะอีกครั้งนะคะ ไฮโลแฟนกลับหัว ควีนถ้วย หกถ้วย อัศวินไม้นะคะ โอ้ <laughs> อัศวินดาบได้สำรับเป็นเก้าดาบความรู้สึกของเขาเนี่ย <laughs> เขารู้สึกว่าเออก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้น่ารักกับคุณและเขาอ่ะ ก็ มันเหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกแย่มาโดยตลอดนะคะและณตอนนี้เขาอยากที่จะลืมเรื่องเก่าๆแล้วก็พยายามเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณและกับตัวเขาเองให้ได้เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะกังวลแล้วคิดว่าเขาอาจจะกังวลเรื่องของการที่ตัวคุณจะทิ้งเขาไปหรือเปล่านะคะอ่า ก็เลยอยากทำตัวใหม่นั่นเอง ดีจ้าพ่อคุณ เขาคิดยังไงคะเขาคิดยังไง ความคิดของเขาโอ้ยเครียดมากๆเลยจ้ะแม่ <laughs> เครียดมากเพราะว่ารักคุณอ่ะยังไงก็คิดถึงคุณมีแต่คุณนั่นแหละนั่น คนคนนี้จะ take action เต็มที่แล้วนะคะ รอรับ <laughs> รอรับการ take action ของเขาได้เลย เพราะว่าเขากลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆ เขาคิดว่าถ้าหากว่าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย วันหนึ่งเขาจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะพยายามพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันดีกว่าเดิมให้ได้ เพราะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ คุณอาจจะได้ยินเสียงคนข้างบ้านเนาะ ซึ่งไม่ได้ยินกันมานานแล้ว <laughs> อ่ามา สักครู่นะ โอเค มาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ พอดีเมื่อกี้ปรับแสง แสงแดดตอนเช้าสาดเข้าห้อง โอเค สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ เลิศมากอะพลังงาน I want to see you again จ้า <laughs> อยากกลับมาแล้วเธอ I just can't accept the truth about us รับความจริงไม่ได้อะ ไม่อยากจบ ไม่อยากจาก <laughs> ไม่โอเคกับการไม่มีคุณนะคะ I don't like who I see in the mirror ไม่ชอบตัวเองเลย นั่นไงเขาอยากปรับตัวเองจริงๆอะเธอ เลิศ We need to let each other go so we can grow อืม เราคิดว่าใบเนี้ยเนี่ย เขาเหมือนเขาพูดในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาที่เราอะมันทำ ทำถูกแล้วที่เราอะจะต้องแยกจากกันก่อน เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยได้รู้ตัวเองว่าเออเขาต้องเติบโตขึ้น หรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ อือฮึ Everything in my life is changing right now อ่า ชีวิตของเขาในตอนนี้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ อ่า Frozen เงียบจ้ะไม่รู้จะพูดอะไรต่อไป I'm dealing with financial issue at the moment and this need my full attention อือหือ เขากำลังมีปัญหาเรื่องของการเงินการงานอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เขาอยากจะโฟกัสเรื่องพวกนั้นมากกว่าในตอนนี้ เอ้า ทำไมออกมาซ้ำนะคะ อ่ะ ไม่เอาใบนี้ <laughs> เปิดใหม่อีกใบ I have acted very childish. I don't want I don't know how to approach you right now. เอ๊ะ ไพ่เกิดอะไรขึ้นนะคะ มีรอยอะไรไม่รู้ เขาบอกว่าเขาอ่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะทำตัวคล้ายๆเด็ก เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงนะ เออ เวลาอยู่ต่อหน้าคุณ I can't handle what I'm feeling right now. เขาบอกว่าเขารับมือกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เลย นะตอนนี้เวลานี้ There are so many things I want to tell you. เขาอยากบอกอยากพูดอยากคุยกับคุณมากๆเลย แล้วก็มีเรื่องที่อยากคุยกับคุณหลายๆเรื่องเลยอ่ะ อืม คนคนนี้เนี่ย <laughs> น่าจะคิดถึงคุณพอควรนะคะ เพราะว่ามีความแบบอยากคุยอยาก take action อยากที่จะบอกนู่นบอกนี่ว่าเออเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ ตอนนี้เวลาเนี้ยเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะเขาไม่ชอบตัวเองนะคะ <laughs> Oracle เอ็นดูมากเลยเนาะ Oracle อยากบอกอะไร พลังงานน่ารักมากอะ <laughs> Appreciate this moment. Every situation is an opportunity to grow and find love นะคะ อ่า พลังงานในวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเติบโต ซึ่งมองเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย หรือเหตุการณ์ณตอนเนี้ย มันค่อนข้างที่จะทำให้ความรักในครั้งเนี้ยเติบโตไปในทิศทางที่ดี และก็มีกำลังมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะทำให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นนะ ต้นรักของคุณกำลังเจริญงอกงอกงาม <laughs> และกำลังออกดอกนะคะ อืม เป็นกำลังใจให้นะ มา let your friend help you ทำไมเพื่อนต้องมาช่วยอะ <laughs> Calling in your soulmate Children นะคะ อ่ะ นางฟ้าอยากบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์เนี้ย เพื่อนคุณอาจจะมามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ คุณอาจจะแบบว่าต้องเข้าทางเพื่อนหรือว่าตัวเขาอาจจะต้องเข้าทางเพื่อนหรือถ้ามีปัญหาหรือเรื่องอะไรที่คุณต้องการคำปรึกษาหรือว่าต้องการการระบายเนี่ย เพื่อนของคุณหรือว่าคนที่คุณไว้ใจสามารถช่วยได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณมูเตลูมาก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่ามันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะไปง้ออีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าอาจจะเป็นตัวเขาเนี่ยแหละที่กำลังปรับเปลี่ยนตัวเอง หรือฝ่ายที่กำลังปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมาง้อแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมไปด้วยกันนะคะ Children อ่ะเราคิดว่ามันคือการเริ่มต้นมันคล้ายๆกับไพ่ทาโรต์ที่เป็นไพ่เด็กไพ่เพจนะเนาะ อืม ซึ่งหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ หรือถ้าหากว่า สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์เนี้ยก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของอายุที่มีความต่างกันมากๆนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอายุต่างกันแบบอายุน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นไปได้เนาะ หรือถ้าหากว่าคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวหรือว่าอาจจะมีลูกเด็กลูกลูกติดเนี่ย เอ่อ เด็กๆเหล่านั้นอาจจะมีส่วนเข้ามาช่วยมีอิทธิพลให้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ อันนี้ลอง adapt ลง เอ่อ ลอง adapt กันในสถานการณ์ของคุณดู <laughs> นะคะ <laughs> คือพลังงานวันนี้ค่อนข้างจะดีดมากๆเลย มันเหมือนกับว่าเขามีอะไรอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณเต็มไปหมดทำให้เรากงๆไปเลยพูดไม่ค่อยถูกนะคะ <laughs> เออ โอเค จบไปแล้วนะคะวันนี้สำหรับเรื่องระหว่างฉันกับเธอ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะ ขอบคุณคนที่ดูโฆษณาให้มากๆเลยค่ะ คุณเป็นกำลังใจให้เรามากเลย และเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับคุณเหมือนกัน เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย